นี่นะครับ
คือหนูจะเล่า
เดี๋ยวก่อน
ให้ฟัง
เมื่อกี้ที่เราคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยอยากโทรมาเล่าให้พี่ฟังให้อาจารย์ฟังใช่ป่ะ
ใช่อยากเล่าให้ฟังว่า
ว่า เจออะไรที่ปู่ให้อ่ะลองเล่าไปครับให้คนได้ฟังดูครับเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือว่าเมื่อวันที่ 4 ธันวาที่ผ่านมาหนูอะเดือดร้อนเรื่องเงินไม่มีเงินติดตัวเลย
เออ เออ
ไม่มีเงินติดตัวเลยมีเงินติดตัวอยู่ประมาณ100 กว่าบาทแล้วทีเนี้ยวันที่5ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเพราะค่าเช่าบ้านอะมันเลื่อนไม่ได้เลยแล้วเงินก็ไม่มี
เออ เออ
แล้วคนที่เคยจ่ายค่าเช่าบ้านให้คนที่เคยดูแลให้คนที่เคยให้เราทุกอย่างอะทุกคนเงียบหายไปหมดเลยติดต่อใครไม่ได้อะไรไม่ได้สักอย่าง
เออ เออ เออ
แบบเราเครียดมากก็โทรมาหาก็เลยโทรมาหาอาจารย์ต่อก่อนแล้วก็แบบ
เออ
อาจารย์ก็ไม่ว่างก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปู่ช่วยนะนึกถึงปู่ไว้เดี๋ยวปู่ช่วย
เออ
เราแบบโทรจนหนทางแล้วก็นึกในหัวสมองคือนึกถึงปู่แล้วแบบปู่ขุนศรีปู่ขุนหารช่วยหนูหน่อยเฮ้อะหนูไม่มีปัญญาแล้วหนูจนทุกหนทางหมดแล้ว
อืม เออ เออ
จนกระทั่งแบบอาจารย์ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวปู่ช่วย
เออ
เดี๋ยวปู่ช่วยมึงเองประมาณอย่างเงี้ย
เออเออแล้วสุดท้าย
พอถึงวันที่5ปุ๊บ ตอนกลางคืนคนที่หนูติดต่อไม่ได้แล้วก็หายไปเนี่ย โอนตังมาให้หนู 8,000
เลอเออ
ใช่โอนตังมาให้หนู 8,000 ทั้งที่หนูยังติดต่อเขาไม่ได้เลยแต่อยู่ดีๆเขาโอนเข้ามาเลย 8,000 แล้วเขาก็ส่งสลิปมาแล้วพอหลังจากนั้นอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เออ
อีกคนนึงที่หนูเคยขอตังค์เขาหนูบอกว่าเนี่ยพี่หนูไม่มีตังค์จ่ายเขาบอกไม่มีแต่พอสักพักนึงเขาโอนตังมาให้หนูอีก 3,000 เพื่อที่หนูจะไปจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นมาหนูอึ้งมากแบบเฮ้ยทำไมแบบและอยากแชร์ประสบการณ์อันเนี้ยแล้วก็พิมพ์ไปหาอาจารย์ต่อ
เออ เออ เออเออ
แต่ว่าอาจารย์ต่อไม่สะดวกที่จะคุยจนแบบ
เออ
เอ้ยอาจารย์หนูอยากคุยกับอาจารย์มากเลยอาจารย์ก็อ่านแต่บอกว่าเอ้ยเองว่างเวลาไหนเดี๋ยวเอง
เออ ค่อยว่ากันเออเออ
ทิ้งเวลาไว้เดี๋ยวอาจารย์โทรหาแต่อาจารย์ลืม
คือง่ายว่า
แบบ
สรุปคือว่าที่โทรมาเนี่ยอยากเล่าให้ฟังเรื่องนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่อยากเล่าให้ฟังว่า
เพราะ
และเหตุการณ์เนี้ยถามว่าทำไมถึงอยากเล่าให้ฟังมันเป็นเหตุการณ์2 ครั้งแล้วครั้งแรกที่ไปพบกับอาจารย์ต่อพอเห็นอาจารย์ต่อจาก
เออ
TikTok วันแรกวันที่2หนูขับรถไปหาอาจารย์ต่อที่ราชบุรี
เออ
แล้วหลังแล้ววันนั้นอ่ะหนูได้แอร์วันรุ่งขึ้นหนูได้แอร์เลยทั้งที่หนูขอมา 2-3 ปีแล้วหนูไม่เคยได้
เออ เออแอร์ติดบ้านนะ
และ นั่นคือเหตุการณ์ใช่แต่บ้าน
เออ เออ
อันนั้นหนูได้เลยอันนั้นคือเหตุการณ์ครั้งที่หนึ่งแบบกูขออาจารย์ไหนก็ไม่เคยได้แต่พอพบแบบปู่ขุนศรีปู่ขุนหารแล้วแบบไหว้ขอแบบขออย่างเงี้ย
เออ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันยาวไป
เราได้แล้วพอมา
เดี๋ยวมันยาวไป สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย ที่ได้มาจากตรงเนี้ย ที่คิดว่าเขาอยู่ดีมีคนโอนตังมาให้แล้วอยู่ดีกลับไปเนี่ย ได้แอร์บ้านที่แบบว่าเราขอมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ปุ๊บเนี่ย คือ เชื่อในใจของเราว่าปู่ช่วยใช่ไหม
หนูเชื่อในใจว่าปู่ช่วยและเชื่อด้วยว่าวันนั้นอ่ะ พบกับ อาจารย์ต้นด้วย
เออ
แล้วอาจารย์ต้นแล้วเราก็ได้ไปไหว้กับศาลหลักเมืองด้วย
เออเออ
ได้พรด้วยแล้วพอวันแค่2 วันต่อมาเนี่ยหนูได้ปุ๊บเลยแต่ทั้งที่หนูขอมาตั้งนานหนูไม่เคยได้
เออ เออเออ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่หนึ่งและเหตุการณ์ที่สองคือหนูจนปัญญาทุกอย่างแล้วหนูนึกถึงอาจารย์หนูนึกถึงอาจารย์ต่อขึ้นมาทันทีเลยขอให้
เออ เออ เออชิบหาย
คุณศรีอุสารช่วย
เออ
วันเดียวเองอ่ะอาจารย์หนูได้อ่ะแล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงวันเนี้ยตั้งแต่วันที่5จนถึงวันเนี้ย
เออ เออ
เงินเข้าบัญชีหนูอะเกือบ70,000แล้วอาจารย์
รอ เออ
ใช่แต่เป็นเงินหมุนที่เราได้ใช้เราไม่อด
เออ
เราได้ใช้เกือบ 70,000แล้วจนถึงกระทั่งวันเนี้ยหนูเลยอยากแชร์ประสบการณ์ตรงเนี้ยว่ามันเหลือเชื่อแล้วมันอัจฉริยะ
เออ เออ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวแป๊บนึงถ้างั้นสรุปนะ อ่ะลองบอกคนหน่อยว่า เรื่องการบนบานศาลกล่าวเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มีอยู่จริงไหมแล้วเราควรต้องบนยังไง แล้วเราต้องปฏิบัติตัวยังไงมันถึงจะได้ตรงนี้อะไรยังไงลองบอกอ่ะลองบอกลองให้ความคิดคนอื่นดิว่ายังไงเป็นไหนยังไงอ่ะ
ถ้าสำหรับตัวหนูเรื่องการบนบานกล่าวอะไรพวกเนี้ยหนูจะไม่ใช้คำว่าบน
เออ
หนูใช้คำว่าขอหนูใช้คำว่าขอ
เออเออเออใช่ เลย5 ทีอย่าพูดเออ
ปู่ช่วยหนูหน่อยเหอะหนูจนปัญญาแล้ว
ตัดไปตัดมา แล้วค่อยตัดกันได้ไปแล้ว
ถ้าหนูไม่จนปัญญาหนูจะไม่นึกถึงปู่เลยหนูขอแต่ถ้าหนูได้ผมอย่างนี้ปุ๊บหนูจะสวดมนต์หนูจะไหว้หนูจะ
เออ